สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำอุปกรณ์ดักปลาซิวกันนะคะอุปกรณ์ของเราก็จะมีขวดน้ำขวดเปล่า
ขวดใหญ่
สอง ขวดใหญ่1ขวดแล้วก็ขวดเล็ก อีก1ขวดนะคะ นี่เลย แล้วก็มีมีดแล้วก็เชือกเนาะสำหรับมัดปากขวด อันดับแรกเราก็จะทำการเจาะ รูขวดเล็ก ลักษณะเป็นกากบาทสองฝั่ง ทำการเจาะเลยค่ะ วิธีการเจาะก็ไม่ต้องเจาะให้มันกว้างมากเท่าไหร่นะเพราะว่าเราจะต้องพับเพื่อใส่อาหารลงไป ให้ปลาซิวเข้าบริเวณรูที่เราเจาะ วันนี้เราก็ ทำกันทั้งหมด4ขวดด้วยกันนะคะ ขวดเล็กได้แล้วต่อไปเจาะขวดใหญ่ต่อ ขวดใหญ่ก่อนขวดใหญ่ก็เจาะบริเวณ กึ่งกลางของขวด นี่ประมาณนี้ กึ่งกลางเจาะ สี่เหลี่ยมเหมือนกันเจาะกากบาทเหมือนกัน
อันนี้จะไม่เจาะใหญ่
อันนี้จะไม่เจาะใหญ่เพราะว่าเพื่อที่จะใส่ปากขวดตัวนี้ยัดลงไป ได้แล้วแล้วก็ทำการพับ ตัวนี้
นี่กัน
พับสี่มุม ได้ประมาณนี้ หลังจากที่เราทำการเจาะขวดเสร็จแล้วเราก็จะนำเชือก มามัดที่บริเวณปากขวดนี้ สำหรับเหยื่อที่เราเอามา ใช้เป็นอาหารของปลาในวันนี้ก็จะเป็นหัวอาหารลูกไก่นะคะ ก็จะทำการ กรอกลงไปเลย กรอกลงไปในกระปุกแบบนี้ กรอกทุกขวดนะคะ เราทำ4ขวดก็กรอกใส่ไปทั้ง4ขวด เดี๋ยวจะทำการกรอกไปก่อน หลังจากที่ทำการกรอกอาหารไก่ลูกไก่น้อยลงไปในขวด พลาสติกน้อยแบบนี้แล้ว ก็จะทำการเสียบ นี่ไปอย่างนี้ ได้แล้ว1ขวด ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไป ใส่ไปทุกขวดเลย แล้วก็ ทำการ วางกับดักของเราลงไป แล้วก็ เอาเชือกมามัด ตรงต้นไม้นี้ก็ได้ ถึงไหม
มันต้องเอาน้ำใส่ก่อน
กรอกน้ำ จุ่มลงไปเลย ชึบ นี่ การ จะมานไม่มานก็รอลุ้นรอชม ไปพร้อมๆกันนะคะ ประมาณนี้ คนมัด มัด
มัดถึงกันเลยแหละ
มัดไว้กับ เราตอกไม้ก็ได้หรือมัดไว้กับ
ต้นไม้อยู่นี่แหละ
ดักปลาซิวข้างบ่อที่บ่อข้างบ้านของเรานี่แหละค่ะ ปลาซิวก็จะเยอะหน่อยมาแล้วปลาซิว ทุกคนเห็นไหม จะได้ทุกคนดูมาแล้วมาแล้ว ปลาซิวทุกคน มันย้อนแสงไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านั่นไง ปลาซิวเริ่มมาแล้ว ได้ผลได้ผลทุกคน ปลาซิวเข้าแล้ว แต่นี่เพิ่งหยอดลงไปนะนี่ ทุกคนเห็นไหม ปลาซิวเริ่มพากันมาแล้ว จุดที่4จุดสุดท้าย แต่จุดที่2ที่ใส่เมื่อกี้นี่ มาไวมากผู้ฝั่งนู้นมาแล้วนั่นน่ะ ทุกคนดูตรงนี้นี่ ปลาซิวมาเต็มเลยนะ เห็นผลเห็นผล คือสีมานวันนี้ จะสังเกตได้ว่าปลาซิวเริ่มพากันมาแล้ว เห็นไหมคะทุกคน พาทุกคนมาดูผลงานปู ปาด สาวเอ
มันต้องเจาะรูตรงนี้ด้วย มันถึงจะไม่ตาย เอาลืมแกะ
ปาดเอามือออกดิ หูนี่เด้อทุกคน
ต้องเจาะ
ทางนี้อีก
เอาหอยคือเขาได้รูใหญ่นี่นี่
พอได้ โอ้ ปาด ได้ผลได้ผลมีปลาขาวด้วยนั่นน่ะ
ปลาขาว
ดูดิทุกคน